สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นเวลา 7:22 นาทีแล้วนะคะ เราจะต้องไปตลาดน้ำท่าคาตอนเช้า เขาบอกว่าปิดบ่าย 3 โมงเย็นนะคะ
เราเปิดตั้งแต่6 โมงเช้า
ใช่ เขาคือใคร เขาคือพี่ที่เราไปตลาดน้ำบางน้อยมาเมื่อวันก่อน
เออใช่
เป็นตลาดโบราณที่ยังเหลืออยู่
เขาบอกนะเขาบอกมา
แล้ว เขาบอกมา ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจริงหรือเปล่า ตลาดน้ำท่าคาอยู่ตรงไหนของ Samut Songcram
ค่ะใช่
เราจะปักหมุดไว้ใต้คลิปข้างล่างนะคะว่า Google Map อยู่ตรงไหนก็ทุกคนก็มาตาม Google Map ได้เลย
ถึงแล้วค่ะตลาดน้ำท่าคาเปิดด้วยพระ แล้วก็ตามด้วยต้นไม้
มีดนตรีด้วย อุ้ย เขาขายกันอย่างนี้เลยเนี่ย
โอเคค่ะค่ะยาย
ค่ะ thank you
อ่า
ข้าวเกรียบกุ้งไหม
ใช่ใช่
4 ถุง 100 ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรนะคะ
ครับ ถั่วทอดกรอย
อ๋อถั่วทอดกรอบ
กรอบนุ่มมันอร่อยเละเอ้ยไม่มีเละไม่มีเละ
<laughs>
<laughs> กรอบนุ่มมันอร่อยจ้ะ อันนี้2 ถุง 100
เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อบค่ะ เอาลอง
เอานี้ไหม
กายศาสตร์ลองได้ถั่ว
ชอบอันนี้มากกว่า เอาไป4 ถุงค่ะ
150
250ขอบคุณค่ะ ที่เบียร์หมาวัว
น้ำแดงน้ำใสจ้าน้ำแดงเอาเส้นอะไรลูก
เอาเส้นเล็กค่ะ
น้ำใสเอาบะหมี่ค่ะ ที่เขาขายละชามละ25 บาทก๋วยเตี๋ยวเรือป้าขาว ป้าขาวคือใครคะ
นี่
คนขาย ที่
เหมือนป้านั่งชินแล้วอะ ตอนนี้หนูมึนหัวมากเลย มันโครงเครง แล้วถ้าลูกค้าอยากนั่งมากกว่านี้อะค่ะ ต้องรอค่ะ อันนี้น้ำใส
ดูโบราณดีจัง
ขอบคุณค่ะ
สดน้ำมา อร่อยอะยังไม่ได้ปรุงเลย รสชาติเหมือนสมัยเด็กๆ เขาใส่กุ้งแห้งด้วยมันหอม
เออ
วางไว้ตรงขาวิธีการกิน
ใช่
อร่อยก๋วยเตี๋ยวแดงแดงนี่แดงจากน้ำอะไรคะ
น้ำซอสน้ำเต้าหู้น้ำพะโล้
อู้ เป็นไงอะรสชาติ
อร่อย
เฮ้ยดูน่ากินมากเลยอะ
เฮ้ยอร่อย น้ำอร่อยมากแบบไม่ต้องปรุง อันนี้หมูอะไร
ตั้งน้ำชา10 บาท
เหรอ อร่อยอะ
อันนี้อร่อยแล้วค่ะ
อร่อยมากเลยเนาะ
ไม่ต้องปรุงเลย25 บาทคือถูกหมด
คุ้มอะ ชอบน้ำแดงมากเลยนะ
น้ำแดงมัน
กินก่อน
ตรงนี้
อร่อยอร่อยอ่ะ ไม่ปรุงเลยอ่ะน้ำใสอ่ะ ดีมาก
ก็คือกินไปแล้วก็คือยกเยกไปเลยนะ
อืม กระเทียม ป้าเขาเจียวเองป้าขาวอ่ะ ป้าขาวเขาเจียวเอง
นี่ไงตัวเธอทำ
อืมถั่วก็ทำเอง
อันนี้เอาไว้ไหนคะ ไปในกระมังของร้านก็คือกินเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปใส่กระมัง
ก็มีคนร้าน
ทำงานทำงาน
ไปบอกเขาไงว่าเราไม่ได้ติดของ
ทำดีทำดี
อร่อยอ่ะ ทั้งหมด50 บาท
ใช่50 บาทอร่อยมากเลยอ่ะ
อุ้ยอยากกินข้าวแช่
กินไหมล่ะ ชุดละ35 บาท
อยากกินขนมจีนด้วย เอาจานหนึ่งค่ะ น้ำยาปู ฝรั่งน่ากินอ่ะ เอาแบบไหนเอาลงไปยังไง
ต้องลงทางโน้น
อ๋อเอาแบบไหนพี่เบียร์อันนี้มันเป็นผงบ๊วยป่ะคะเนี่ย แล้วบ๊วยเท่าไหร่คะ
10 บาท
10
เอา50นะ เอาคิดไป80พอ
รวมอันนี้ด้วยป้าจ๊ะเอานี้ด้วย
อันนี้10 บาท90
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหผัก อุ้ย ข้าวแช่ วิทำไมดีถ่ายรูป อยากกินข้าวเย็น
ข้าวมันจะแบบ มีกลิ่นหอม มาก
กินข้าวก่อน
ๆตามเลย
อร่อยไชโป๊ อันดับแรกนะคะเราเปิดปิ่นโตชั้นแรกมาเราก็เจอผัก บุฟเฟ่ผักนะจ๊ะมาเป็นปิ่นโตนะจ๊ะ
เขาขายแบบ ใส่ปิ่นโตมาขายอะ
ใช่
ทำมาแล้วเรียบร้อย
อร่อย มันจะเผ็ด จัดจ้านนะ
อืม
ช่วยความเผ็ด
ตบด้วยกับของข้าวแช่ เพราะว่าข้าวแช่เรากินไม่ได้ กินไม่เป็นอะ หมูหยองไหม
ไม่รู้
จะใส่หรอ จะใส่
เท่าไหร่
อ๋ออันนี้ตกใบละ100มันตกข้างละ50มันกลับทางได้
ตกข้างล่าง ใบละ100กับ
เอาข้างเดียวได้ไหม
เอาอะไรฮะ
อะไรนะหนู
อันนั้นต้มยังอะค่ะ
ต้มแล้วต้มแล้ว เอาไปสองถุงมา40
เอาถุงเดียวพอ
น้ำ มันทอด
เราต้องกินกับน้ำจิ้มอันนี้
เอาเท่าไหร่ลูก20เหรอเอา20ไหม
หนูเอา20มันจิ้มน้ำจิ้ม
มันจิ้มน้ำจิ้ม
แล้วชิมนี่ก่อนก็ได้ลูก เอาเลยชิมเลย
ไม่เป็นไร
ได้เลย
ชิมเลยไม่เป็นไรชิมเลย
เอางั้นเอาไปทางถาด
ฝั่งนั้นมีคาเฟ่ด้วยค่ะทุกคน
มันจิ้มน้ำจิ้ม อร่อย มันอ่ะหอมแล้วก็ นิ่มๆใช่ไหม จิ้มกับน้ำจิ้มถั่ว เค็มๆหน่อยอร่อย อร่อยเนาะ
มันเขาหวานเนาะ มันร้อน มันโดนกระพุ้งแก้ม ทุกคนดู ก็คือมีวิวนี้ให้ดูนะโอ้โห สบายใจเฉิบเลยอะ
เดี๋ยวอยากจับ เราต้องแกะเปลือกออกใครเคยกินบ้างขนุนต้มอ่ะเม็ดขนุนต้ม ใครรู้จักไหมเด็กสมัยนี้จะรู้จักไหม
อร่อยไหม อืม อืม
ได้ไหมบ้างไหมจ้าขนม
ขนมอะไรคะนะ
ต้มมัด10 บาทข้าวหมาก20
ข้าวหมากข้าวหมาก
ซื้อไปใส่ตู้เย็นไว้ก็ดีนะข้าวหมากกี่ถุงดี5 ห่อ 20เนี่ยนี่ 20 บาท
เอาห้าห่อค่ะ
ฮะ
เอา 20เอาแน่น่ะจ้ะยาย
เอา 20 บาท
20ไปเหรอ
ใช่
ก็ต้องมัดแมวเหรอ
เอาด้วยอ่ะ
เอาด้วยค่ะ
มัดละ10 บาทเอากี่มัดดี
เอา2 มัด มันมีไส้อะไรอ่ะยาย
จ๋า ไส้กล้วยทำไส้กล้วยอย่างเดียวล่ะ
อย่างเดียว
โอเค
ไส้อื่นทำไม่เป็น
โอเค
ได้จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
กินเลยอร่อยได้ซื้อใหม่
โอเค ถามยายว่ายายมีไส้ อะไรบ้างอ่ะจ๊ะกล้วยอย่างเดียวอย่างอื่นทำไม่เป็น อร่อย ไม่หวานเกิน ข้าวนุ่มมัน
เสาร์อาทิตย์มาเที่ยวได้เลย
แล้ววันธรรมดายาย
ธรรมดานัดค่ำไม่มีคนลงไม่ต้องมาค่ำ7 ค่ำ 12 ค่ำแต่ไม่ต้องมาหรอกไม่มีคน ไม่มีคน อยู่ที่ไหนเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
เออไม่ต้องมาหรอกมาเสาร์อาทิตย์
อือหือ อร่อยจริง
อร่อยปะ
แล้วเคยกินไหม เคยได้ไหม
หมดแล้ว
โอ้
ไปกันซื้อ
อร่อยเอาอีกไหม
อร่อยก็ซื้ออีกเอามายายเอาอีกถุงนึง
เอา
นี่ถ้าเหลือใส่ตู้เย็นไว้นะยิ่งดีนะ
ได้
ใจนะ
จ้า
ยังดีกินเป็น
อุ้ยมะเขือยาวเปล่า
ข้าวป่ะ เออนี่20 บาทเองนะเนี่ย
เอามายายมา
เดี๋ยวมารี
เอามายาย20 บาท
นี่มาคือไอ้
อยากได้กระเทียมด้วยค่ะ
เคยได้
กินไหมกี่บาท
ฟัก
ฟักเออน่า
เออ แฟงเขาเรียก
เอาฟักค่ะเอาฟัก
เอาปลาแกงต้มต้มจืด
ยายลูกละเท่าไหร่อ่ะจ๊ะ
เออดีนะหนูยังคน
ต้องช่วยกันนะเพราะว่ามันอยู่หน้าเรือ
25 บาทนะ
เอาโอเคยายเอามาเลยค่ะ
เออลดให้
โอ้ถูกมาก
25 บาท
เท่าไหร่
กระเทียมขายกี่บาทนะคะ
ครึ่งโล40 บาท
เอาครึ่งโลจ้ะ
เอาครึ่งโลค่ะ
เดี๋ยวเกินให้ครึ่งขีดเดี๋ยวแถมให้
โอ้โห
โอ้ ย
นี่เท่าไหร่
โอ้ โหยายใจดี
ขอบคุณค่ะ
นั่งคุยไปคุยไปอ่ะซื้อ
ได้ไหม
ได้ แถมให้น้องไม่ต้องกีบแหมอุตส่าห์ช่วยซื้อ
โอ้โห
โอ้โห
ยายแถมมาอีก2 กีบ
เนี่ยเกินให้ครึ่งขีดแล้วนะ
ขอบคุณจ้ะยาย
ค่ะ
กะลำเอาไหม
เรา
โล 25
กระหล่ำ
เอามา2 อันนั้นอ่ะ
30 บาท
เอามาเลย30 บาทเท่าไหร่อันนี้25บวกอีก40 95นะจ๊ะยายเอาไปเลยไม่ต้องทอน
จ้าทอนให้5 บาทไม่เอาแล้วจ้า
ไม่เอาไม่เอายาย
ยายก็ไม่เอายายตรงไปตรงมา
เนี่ยซื้อของที่เนี่ยถูก
อ่ะงั้นเอากระเทียมเพิ่ม5 บาท
ขอบคุณมากนะน้อง
ค่ะ
โอเคจ้า ยายถามว่าซื้อพอยัง
เจออีกก็เอาอีกนะ
อายายเอามาอีก20 บาท
เออเนี่ยไปฝากคนบ้าน
ขอบคุณค่ะ
โอเคจ้ะยายขอบคุณค่ะ
ใจดีด้วยนะ
โอ้
ขอให้มีแฟน
มีครอบครัวจ้ะ
สวยๆรอๆนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
รอๆนะ
รอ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 
เจอคนดีๆนิสัยดีๆ
นี่
ด้วยนะ
โอ้
ให้ลูกเจอคนดีๆ
ค่ะสาธุโอ้
ขอบคุณค่ะยาย
ย
นะไม่รอไม่ต้องเอานะ
ไม่รอไม่เอาโอเค
รอด้วยรวยด้วย
ไปแล้วพี่น้องกันได้เลยไงเนี่ย
พี่ชายหนูเนี่ยเป็นแฟนเขา
รอไหม
หล่อ
รอ
โอ้ยยาย
ได้พอมีได้มีลูก
ยายบอกถ้ามีลูกเอามาให้เลี้ยงได้อยู่คนเดียว ยังไม่กลับจ้ะ
ไปด้วยกันไหม
ไปได้
ไปไหนยาย
บ้านยาย
ยายมีอะไรจะขายหนูอีกไหม
นั่งอีกแป๊บนึงหมดละ เอาถั่วพูถั่วพู
ถั่วพู
เอาไหมถุงละเท่าไหร่คะ20แล้ว
อ้าวถั่วพูจ้ะยาย
พริกหนุ่มเดี๋ยวพรุ่งหนูไปละ
ไปแล้ว
ใช่ไปละ
ตังค์หมดแล้วพอดีเลย
ไม่มีเงินละ
แล้วจะให้
อ๋อขอบคุณค่ะยาย
ขอบคุณค่ะ
เอาของหนักเอามะเขือยาวไปทอดไปเลย มันหนัก กระเทียมลงล่างได้แล้วเบาๆไว้ข้างบน
กระเทียม
มัดก่อน
กะหล่ำปีลงล่างเลย
โอ้กระเทียมกระเทียมนั่นน่ะ
ทุก
กะหล่ำ
กระเทียม
คนลุ้น
ปีลงข้างล่าง
ลงไปเลย
เดี๋ยวพี่
กะหล่ำปีลงข้างล่างเลยอ่ะรอเล่น
ใส่ถุงใหญ่ กะหล่ำปีใส่ก้นถุง ไม่ใช่ลงล่าง
ของยายมี
ประมาณนี้ก่อนวันนี้
ใช่ เมา
ใช่
เมา
เมาหนัก
เมาหนักอยู่ที่ตลาด
ซื้อผักชำแต่ถูกมากที่นี่ของถูกมากทุกคน
ถ้าอยู่นานอีกหน่อยอ่ะจะไปเที่ยวบ้านป้าแล้ว
หมดตัว จะไปบ้านป้าแล้วเมื่อกี้ฝากทุกคน
กดไลค์กด
subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บาย